Vigo Fortuner รุ่น สองพันเจ็ด ขึ้นมานะครับ อายุ สิบ ปีขึ้นจะมีปัญหาในการ เข้าเกียร์นะครับ คือบุช บุชโยงเกียร์จะเสียนะครับ จะทำให้ไม่สามารถเข้าเกียร์ได้ นะครับ อาการจะเป็นอย่างนี้ครับ ลื่นเลยนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็ตำแหน่งเกียร์ดีนะครับเนี่ย ตำแหน่งเกียร์ดี แต่ว่า ถ้ายังอยู่ P ครับ เนี่ย อืม เกียร์ว่างนะครับว่าง ก็ยัง P ครับเนี่ย เห็นไหม คือไม่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ครับ แต่คันเกียร์โยกได้อยู่ คือ สายโยงมันหลุดแล้วครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูครับผม แล้วก็ถอดหัวเกียร์ก่อนครับ นี่ครับ ถอดหัวเกียร์ก่อน ก็ อืม ถอด ฝาปิดพลาสติกตัวนี้ เลยกดตรงนี้ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ยกเขาบอกยกขึ้นเลยนะ เนี่ยครับค่อยๆยกขึ้นอย่างนี้ครับ มันไม่มีสลักนะฮะยกขึ้นได้เลยไม่ต้องกลัวหัก มา แกะครอบเกียร์ตรงนี้ครับจะมีคลิปล็อกอยู่สี่จุดนะฮะ นี่ครับ สองจุดฝั่งซ้ายแกะออกครับ แล้วก็สองจุดฝั่งขวาแกะออกแล้วก็สามารถ ยกขึ้นได้เลยครับผม เห็นไหม ไอ้บุชตัวเนี้ย มันหลุดออกมาครับ บุชยางมันแตก จริงๆมันต้องเกี่ยวอยู่กับ ไอ้คันโยกตัวนี้ แกนกลมๆข้างล่างนี่ นี่บุชยางบุชยางสีดำมันเปื่อยไปแล้ว นี่บุชยางตัวนี้ บุชยางตัวนี้มันเปื่อยไปแล้วอันนี้ซื้อมาใหม่ เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วมันอยู่ท่าไหนจะให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้มัน บูทมันหลุดออกมามันเข้าเกียร์ไม่ได้ครับเนี่ยเห็นไหม มันเกี่ยวกับแกนมันเลย นะครับจริงๆมันต้อง บูทตัวสีขาวมันต้องเกี่ยวอยู่กับไอ้ แกน แกนตัวนี้ครับ มันถึงจะโยกเกียร์ได้แต่ตอนนี้มันหลุดนะครับ ต้องหาวิธี เอาเข้ามาให้ได้ครับ ก่อนอื่นต้องเอาบูทยางใส่ในบูทตัวสีขาวให้ได้ก่อนครับ ถึงจะสวมเข้าไปในแกนเมื่อกี้นะครับเดี๋ยว หาวิธีใส่ก่อนนะครับ จากมันติด กล่องตัวนี้ฮะ ก็เลยจะ ถอดกล่องตัวนี้ออกก่อน มีน็อต หนึ่งสอง สาม สี่ แล้วในนี้ก็น่าจะมี ห้าหกตัวครับ เดี๋ยวต้องถอดกล่องออกก่อน สองตัว เข้าไม่ถึงครับ <laughs> ไม่ถึง ติด ต้องใช้ตัวช่วยครับ ใช้ตัวหนอน อ่ะลองดูออกไหม นี่ครับ ถอดกล่องออกแล้ว น่าจะทำง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับถอดกล่องออกแล้วก็จะมองเห็นได้ง่ายครับ จะได้ทำถนัดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ลูกยางตัวที่ซื้อมาจะเอามาใส่ใน ห่วงบุชสีขาวนะครับ นี่ครับ อันเดิมมันละลายไปแล้วนะครับ เสื่อมสภาพ ตามอายุการใช้งาน เดี๋ยวใส่แล้วจะมา ให้ดูอีกทีนะครับ ขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ ใส่บุชยางเข้าไปแล้วครับต่อไปจะบีบเข้าใน แกนตัวนี้ฮะ เข้าแกนเหล็กตัวนี้นะ ใช้คีมบีบช่วยนะ มือไม่ถึง ครับเห็นไหมสนิทดีแล้ว เข้าที่แล้วครับ นี่นะ โอเคนะครับ น่าจะใช้ได้อีก ประมาณ สี่ห้า ปีอยู่ครับ แต่ให้ดีเปลี่ยนเป็นบูท ดี ไอ วาย มาใส่ดีกว่าครับ เดี๋ยวถ้ามาเปลี่ยนจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าใส่แล้วเกียร์จะเข้าได้ไหม สาม สี่ สี่นะฮะ ว่าง สี่ได้แล้ว D A N D ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะประกอบกับนะครับ หลอดไฟนี่ก็เสียนะครับหลอดไฟเปลี่ยนเกียร์ แต่ว่า ยังไม่มีหลอดมาเปลี่ยนนะครับเที่ยวหน้าจะมาเปลี่ยนให้ดูนะฮะ นี่ก่อนครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับถ้า รถใครไปเสียกลางทางนะ ไม่มีบูทตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอา cable tie นะครับรัด รัดบริเวณนี้ครับ ให้สามารถวิ่งไปอู่หรือกลับบ้านได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เอา cable tie รัดตรงนี้เลยครับ อันนี้ผมจะรัดทิ้งไว้เลยนะครับ ป้องกันยางตัวนี้สึกแล้วก็มัน จะได้ไม่หลุดนะครับ นะครับ จะรัดทิ้งไปเลย นะครับรัดไว้แบบนี้นะครับ ถ้ารถใครหลุดกลางทางนะครับ ลองทำดูนะครับ ถ้ารถใครเกิดปัญหา เข้าเกียร์ไม่ได้ครับ เนี่ยครับ บูชยางไม่มีก็เข็มถ่ายรัดไปเลยครับ ก็เอาเข็มถ่ายติดรถไปด้วยครับ เกียร์ออโต้ครับ ก็ใส่กล่องกลับที่เดิมนะครับ ดูให้ตรงนะครับผม น็อตอะไรออกที่หลังก็เข้าก่อนนะครับ หลักการประกอบน็อตอันไหนออก ที่หลังก็เข้าก่อนครับ
ยางครอบกันฝุ่นหัวเกียร์นะครับ ใส่เข้าไปก่อน มาใส่ครอบทีหลัง จะมีคลิปสี่จุดนะครับ ใส่ให้ครบนะ
เดือยมันเขาครับ นั่นแหละครับ
ครอบตัวนี้ใส่ง่ายครับ ไม่มีคลิปนะครับ มีแค่สลัก สวมแล้วก็ให้ตรงแล้วก็ดันลงไปเลยนะครับ ใส่ง่ายครับ
กดกรึบเลย
แค่นี้ก็เข้าที่แล้วครับผม กดกดหน่อยนึง
ชิ้นส่วนแรกใส่สุดท้ายครับ ถอดก่อนใส่สุดท้ายเลย เรียบร้อย ใส่หัวเกียร์ได้ แจ๋ว N D D N E ได้แล้ว
อ่ะลืมไปมีคลิปตรงนี้ด้วย อ่า สองตัวซ้ายตัวขวาตัว ฝั่งซ้าย เรียบร้อย